ชอบการชมคอนเสิร์ตหรือว่าละครเวทีต่างๆ คุณได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 1,000 บาท เมื่อจองผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
และคุณยังสามารถรับ 3 ชุดอร่อยสุดคุ้มกันได้ที่ร้านแมคโดนัลด์อีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้คุณยังแวะดื่มกาแฟฟรีที่แบล็คแคนยอนหรือเลือกรับเครื่องดื่มเลมอนเนดที่แอนตี้แอนและยังสามารถรับไอศครีมฟรีที่โคลด์สโตนค่ะ
และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบการชมภาพยนตร์ ทาง SF ก็ได้มีสิทธิพิเศษให้สำหรับคุณค่ะ เมื่อคุณซื้อบัตรชมภาพยนตร์หนึ่งที่นั่ง รับฟรีอีกหนึ่งที่นั่ง นอกจากนั้นคุณยังสามารถใช้สิทธิ์ Chevy Fast Lane เพื่อความรวดเร็วในการรับชมภาพยนตร์ด้วยค่ะ
หรือจะท่องเที่ยวไปกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สก็สามารถรับส่วนลด 1,000 บาทได้เช่นกันค่ะ
ลูกค้าทุกท่านสามารถตรวจสอบสิทธิพิเศษต่างๆ หรือลงทะเบียนเพื่อยืนยันรับสิทธิ์ Chevy Plus ได้ที่หมายเลข 1734 กด 2 หรือผ่านเว็บไซต์ www.chevrolet.co.th ซึ่งบริการทั้งหมดนี้มีให้เฉพาะคนพิเศษเช่นคุณ ให้คุณอุ่นใจได้ในทุกเส้นทางกับบริการค่ะ
หากลูกค้าท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถหรือโปรโมชั่น สามารถสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่ภายในบูธหรือโทร 1734 ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Chevrolet พวกเราพนักงาน GM และ Chevrolet ทุกท่านยินดีให้บริการคุณด้วยความประทับใจค่ะ
และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการทดสอบรถยนต์ Chevrolet ภายในงานเราก็มีบริการทดสอบรถยนต์ค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังฮอพิเศษไปกว่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาลงทะเบียนรับการทดสอบ ท่านจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีมูลค่า 400 บาทค่ะ
สุดท้ายนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่จองรถ Chevrolet ทุกรุ่นภายในงาน คุณยังจะได้รับสิทธิพิเศษกับ Chevrolet Lucky Time ลุ้นรถลุ้นทองลุ้นรับ Chevrolet Colorado High Country หรือลุ้นรับทองคำแท่ง น้ำหนักรวม 45 บาท นอกจากนี้คุณยังจะได้พบกับโปรโมชั่นพิเศษภายในงานกับ Chevrolet Colorado ราคาเริ่มต้นเพียง 582,000 บาท ดาวเริ่มต้น 5% ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี หรือดอกเบี้ย 0% ผ่อนนาน 72 เดือน ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี ในรุ่นของ Chevrolet Captiva Chevrolet Trailblazer และ Chevrolet Cruze ค่ะ
ด้วยปณิธานของ Chevrolet Find New Road และรถยนต์ทุกรุ่นของเราที่พร้อมเสมอเพื่อให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังความสุข ความสนุก และการค้นพบสิ่งใหม่ๆ ในทุกเส้นทาง และทุกวันของคุณค่ะสำหรับในช่วงเวลานี้พวกเรา Chevy Smart Lady ทั้ง 4 ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในรอบหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ